สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาแปลง น้ำปลาแดกมาไปเติมน้ำปลาแดกครับมีปัญหาเวลาปลาแดกหมดบ่ครับ นี่ครับ แห้งคอรอเลยครับน้ำปลาแดกนี่บ่เหลือเลยเห็นบ่แห้งครับแห้งเหลืออยู่น้ำนิดหน่อยปัจจุบันนี้เฮาสิมา เพิ่มน้ำปลาแดกของเฮาครับ มาครับสิ่งที่ต้องเตรียมกับมี นี่ครับ น้ำปลาครับน้ำปลานี่น้ำปลาครับแล้วก็ ชูรสครับ กะปิครับนี่ครับกะปิครับเขาก็สิมีไอ้ ก้านบักนัดอยู่แล้วเขาก็บ่ใส่หลายเพราะอันนี้มันมีอยู่แล้วบัด ยามเขาไปซื้อมาเนี่ย ซื้อมาใหม่ไปแล้วเอามากินเนี่ยเขาก็มาใส่เพิ่มก็ได้ครับ มาครับมาเฮ็ดเลยครับ อันดับแรกก็ใส่น้ำปลาครับ เดี๋ยวเดือนนี้ค่าไฟเนี่ย10 ใบแน่ นี่ครับเขาก็ใส่ไปเลยครับ คือกระเด็นกระดอนไปได้ละเอาไปข้าวไว้อย่างน้อ นี่สิละครับเท่าแล้วครับเปิ้เปิ้ปะปะ เนี่ยครับเขาก็สิเพิ่มน้ำปลาแดก แต่สมัยตะกี้เขาก็จะใส่ใบกระถิน ใบกระถินไปน้ำครับเพื่อให้มันแดงผมก็ดึกที่มังหันนี่ละ เดี๋ยวก็สิมาใส่คือกันนี่ละใบกระถินเนี่ยครับ ครับ แล้วก็ เคล็ดลับง่ายๆครับ ผงชูรสครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ นี่ครับกะปิครับเพชรไหสีปลาแดกเขาสวยงาม ใส่ลงไปประมาณทัพพีหนึ่งเดียวครับ นี่ เขาก็ค้นครับ นี่ครับ ค้นให้ กะปินี่มันละลาย กะปิแห้งโหน่งแห้งดีนะครับบางกะยี่ห้อนี่โอ้ยเปิดมานี่กุ๊บว่ามันกินปลาแดก นี่ครับให้มันละลายตีให้มันละลายเข้า กันครับน้ำปลาเฮา แล้วเฮาก็คน มันไต่ขึ้นมาครับปลาแดกเนี่ย นี่ครับวิธีเพิ่มน้ำปลาแดกครับย้ำผู้ใดนี่ให้ปลาแดกน้ำปลาแดกแห้งนี่ตำบักหุ่งดูหลายนี่ นี่ครับสูตรนี่ครับ ส่วนยี่ห้อน้ำปลานี่ เห็นข้างหลังแล้วก็ไปจินตนาการเอาเด้อครับเด้อ ว่ามีสปอนเซอร์ครับว่ามีอันนี้แหละครับ นี่ครับนี่สีนี่ครับเป็นไงครับ กลิ่นหอมนี่บ่ต้องห่วงครับ กับปลาแดกเขาโหน่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนี่ อันนี้เลยเหรอครับ ขัวข้าวคั่วใส่เพิ่มก็แห้งสิดีครับ นี่วิธีเป็นวิธีการปรุงปลาแดกสดครับผม ได้แล้วครับเห็นบ่ครับสีน้ำปลาแดกนวลดีบ่ครับใส่ตำบักหุ่งกัดโอเคเลยครับผงนัวนี่แล้วจะมักนะครับจากไปก่อนนะครับกับคลิปการเพิ่มน้ำปลาแดกครับผม ไปละครับนี่ครับนี่ลาก่อนครับผมพอกันในคลิปต่อไปด้วยครับผม